เนยจับน้องเลยเห็นน้องไงหลัง สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อว่าสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนา สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีเด้อ
จุ่มจุ่มหนังลงหนังลงเลย
แพงอยู่น้องนะเนย
หนังลงสบายดีป่ะลุง
แพงน้องอยู่บ่
ไม่
แพง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บหนังดิหนังป้าหนังกันหน่อย
<laughs> หัวเพิ่นก็เป็นการน้องเอ้ย
อืมเป็นยังไงนี่นะ
บอลปงบอลบ่ปง
จิ๊บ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 
<laughs>
จิ๊บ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  หัว
สวัสดีครับ ตัวปงก่อนตัวปงน้ำลัง
กิโลกระ
ใช้มังหามได้ของเด่นใหม่บ่มื้อนี้
ออกบ้าน อันนี้แกะของ
ได้ของเล่นใหม่บ่ลูกบ่
แกะของอะไรนะ แกะของ แต่รถนะ
เสือมังหามคือเท่แท้ลูกป้าสีเหลืองกับสีเขียวมันละเข้ากันอำลำเลย
หาหลับซื้อของซื้อไหมครับของ ซื้อค่ะ นี่ กระปูนี่ จ้ะ รถไฟ
จ้า
ดุนดุนดุน
ยิ้มหวานให้ป้าให้ลุงบ้างเนี่ย
ดุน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  นี่อยากขึ้นมาสิ ไอ้ดีคุณ เองได้มาหน่อย เอ๊ะทำไมวะ
ยิ้มหวาน ป้าป้าเร็วป้าป้า ป้าป้าให้ป้าให้ลุงฟังหน่อยลูก ป้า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 เร็ว
แก่เก้าจุดเต็ม ซื้อของให้หน่อย
ไปเลย ไป
สวัสดีป่าลุง
ไปโรงเรียนมีหมู่หลายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ถามว่าม่วนบ่
มวน
ม่วน หมู่หลายก็ม่วน ให้น้องสิตกให้ลูกน้องสิตกให้น้องลงซะให้น้องลงลูก
เอาแค่ดู
ให้ลงอูเพิ่นอูนี่ก็บ่ค่อยได้ใช้งานพี่น้องเอ้ย ซื้อมาประมาณนอนประมาณ
ห้องอาทิตย์
สองสามเดือนนี่แหละซื้อมา ก็สิฮอดได้ประมาณสามเดือน สวัสดีครับ น้องเนยก็นอนเด็กน้ำน้อง คำ กันซาแต่เก่าน้องยังบ่ทันได้เกิดนะ รับแล้วป่านนี้นะเนย ไปหาอัน
นั่น
ไปหาความฝันแหละน้องเนย <laughs> ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เลิกปานใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นนอนก็ประมาณ และ
อืมอืมอืม
สิบเอ็ด สิบสองโมงบ่จักเพิ่นสินอน อ่ะคักแล้วอย่า น้องเนยมาอยู่นำก็พอดีมีหมู่ มาทำหน่อยก็มีหมู่ หมู่ปากหมู่เว้า ปาป้าป้าป้าเด้อลืมแล้วบ่
อาถิ่นน้องหายเลยใส่หมวกดิใส่หมวกดิโอ้ย ว้ายจับจับ
<laughs>
จับมือเดียว
เพิ่นรอนี่นะ มื้อนี้อากาศเย็นๆแน่ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวให้เพิ่น แล้วก็ใส่เสื้อซ้อนน้อยเข้าไปอีก <laughs> มาหาใหญ่มากสิหายแม่อยู่บ่โอ้ยแม่ใส่หยังให้ข่อยนี่ หัวข่อย
ใส่หอนมันได้ปะ
อืม <laughs> อิหยังก็อยากกัดเข้าปาก
ตีก็ได้เย้ดีบ่อยๆจ้า
ให้น้องกัดซะหน่อย บ่เป็นหยังดอกแม่น้ำล้างแล้วก็ พอดาวไปแล้วบ่พอดาว
หืม
พอดาวไปแล้ว
อันใด
จะไปแล้ว
ไปใส่
เอาบ่ได้ไปเยื่องบ่มัน
สบายดีพี่น้อง ยังอีสาน
ห่วยอย่าว่ามีปูมีปลาลงยามกลางคืน
โอ้โห เจ้าก็จะไปเบิ่งต้นมันมีปลาได้ได้น้ำก็บ่ไหลให้ไป ไปพยายามซ่อนเพิ่นเนาะ
เห็นว่า อยากกินปลาลง เอ้ยเอ้ยอันน่ะ ขาบยังอะนะฮะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เสือรอเพิ่นได้ค่ะยามหนาวๆใส่กันสิใส่ได้ นี่ก็เสื้อตัวนี้ผู้ใหญ่ใจดีฝากให้ น่ะ <laughs> ดีใจพอแล้ว ใช้ของเหรียญใหม่มาห้ามนี่เหรียญจนเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยปู ตาปูตาปู สวัสดีครับ หาอีกแล้ว น่ะเสือประแพน ฝากให้ตัวนี้ แต่บางครั้งยังใส่บ่ได้ เพิ่นฝากให้ตัวหนึ่ง <laughs> คนอารมณ์ดีอยู่ฮะ ว้าวว้าวว้าว น้องลมแล้ว
นะ อืม
อันน้อย
หอนแฮะ
จากฝนที่ตกหรือบ่มาแรงนี่ฟังเบิ่งพี่น้องสิมืดมืดมาอยู่ได้ ตกก็พอได้ไปเยี่ยงกบเนาะ ปลาก็บ่หลายคือแต่เก่าอ่ะบ่ดาวไปก็บ่ดาวก็บ่ได้ไปมื้อนี้ มันบ่มีเพิ่นไปมื้อคืนนี่บ่ได้ ตกเลยลูกจับน้องเลยร้อย โอ้ยโอ้ย
คือบินต้องแค่
นี่นี่รถบังหันนี่ รถนี่หน่อยนี่ ชึบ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  ชึบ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 
เปลี่ยนสีได้แล้ว
หืม
นี่
<laughs> เข้าห้องบ่ เข้าห้องเอาปะ
เจ๊เจ๊กะ
<laughs> รู้จักยืนนะเนาะ อ่ะเปิดเพลงดู เออเนยเต้นมือนี้กับน้องน้ำชาโอ้ยสาวโคยุติพี่น้องเลย เดี๋ยวเที่ยงหน้าหน่อยสะเทือนหยุดหยุด ครับอัน
หิวหนักดิ
หิวน้ำบ่น้ำไม่แจ้นบ่มีบ่ พอเราไปเอาเขามาบ่ แต่ก็เอาในแจ้ของเราเขามา เรื่องนั้นในขวดน้ำหน่อยนี่ ซ้ำนุ่มมาทำหน่อย เข้ามาห้องปลาลุงเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหน่อย
พักกันเข้ามาห้อง ไปทางนอกก็เมื่อยนี่ เมื่อยอยู่แล้ว มื้อนี้อาจสินอนไวอยู่มื้อนี้เพิ่นตื่นตะเวนอยู่ เพิ่นบ่ได้นอน รอบแรงปานใด
ตื่นแต่เช้า
มื้อเขาโรงเรียนบ่
บอกเขา
มื้อพอแล้วว่าคันฝนบ่ตกสิพาไปงมบักหอยพอได้มาออม จักสิหาพากันหาอยู่หากินหยังเนาะเนย น้องเนยมักแกงอ่อมหอยพอดีหมกบวบเฮากำลังส่ำนี่ สองสามหน่วย ส่ำนิ้วมือ
บวกเป็นอะไร
หมักบวบ
เอ๊ะมันจะ
<laughs> เห็นตุกน้ำ
โอ้ยตื่นจะเช้า
ไปทางไหนลูกไปทางไหน กิน นอนลงตึมตึม ตึมตึม ตึมนอนก่อนนอนตึม ดูได้มันมีแต่ลม อ่าจับกินเองเป็นอยู่โอ้ถ้านอนกินนมลูกคอย อ่า เฮ้ยเสียงเพิ่นโดดหน่อย อืม เด้บัดเพิ่นอยากจับก็จับเองเป็น ว่าเพิ่นอยากใส่แม่เพิ่นก็อีกแบบหนึ่งได้
เห็ดเสียงกันนะ
อืม
โอ้ตื่นแต่เช้า
ให้หอมดิ
พลิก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 
กินแล้วได้นะ เพิ่นมาขวดน้อย ขวดที่สั่งมาก็ยังบ่ทันได้ลวกให้เพิ่น พังเบิ่งมื้ออื่นก่อน <laughs> ยามคืนก็บ่ค่อยได้ตื่นมากินนมดอกพี่น้องเอ้ย เดือก็สอดแจ้ง ยกชี้ยกยกแน่กว่าเหรอ
เมื่อกี้เขากินนมเอง
อืมกินเบิดจนเบิดขวดเลยมาหิวแฮง
อย่าไปชูเงิน
อืม หืมป้าไปเยี่ยมมือกบมือเขียดป้าบางหำนะ ไปเยี่ยมมือก็เด้อว่าซั่นเทื่อมันมี คันสิได้ ไปหาเนยบ่
คลิกคลิกคลิก
หาเนยบ่เนย
คลิกคลิกคลิก
บืนบืน ไปพอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อค่ะมาหับชมคลิปบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีป่าลุง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อเฮ็ดอะไรบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจ้ะ